องค์การสืบสวนการทุจริตโดยดรสุอนันต์วังสุนทรเล่นหนึ่งห้าเจ็ดหมดครับ วันนี้เนี่ยคือ ทางสำนักงานที่ดินอ้างว่า ผู้ขอเนี่ยเอาสคหนึ่งไปขอออกโฉนดที่ดิน ซึ่งพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่สิบเอ็ดออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่งระบุว่าภายในสองปีนับตั้งแต่พระราชบัญญัตินี้บังคับใช้นั่นก็คือตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ผู้ที่จะเอาสคหนึ่งไปขอออกโฉนดที่ดิน ก็ทำได้ภายในสองปีพอวรรคสามเนี่ย ก็บอกว่าหลังจากพ้นกำหนด คนที่จะเอาสคหนึ่งไปขอออกโฉนดที่ดิน จะต้องมีคำสั่งศาลจนถึงที่สุด ว่าบุคคลนั้นเป็นเจ้าของที่ดินสคหนึ่งซึ่งครอบครองก่อนประมวลกฎหมายที่ดินบังคับใช้นั่นก็คือก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาวันนี้ไม่ใช่ขั้นตอนเลย ถ้าศาลได้รับคำร้องขอศาลจะส่งหนังสือไปที่กรมที่ดินกรมที่ดินนะฮะไม่ใช่ที่ดินสาขาจักราชนะฮะเพื่อให้กรมที่ดินดูแผนที่ระหว่างภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลังเพื่อหาข้อมูลว่าก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บุคคลดังกล่าวได้ครอบครองและใช้ประโยชน์จริงหรือไม่กรมที่ดินเนี่ยเขามี คำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับศาลก็จะนำไปประกอบในการพิจารณา สรุป ถ้าวันนี้เนี่ยสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาจักราช มาดำเนินการ ตามที่ผู้ร้องขอแล้วอ้างบอกว่าถ้าไม่มาไม่ได้โดนหนึ่งห้าเจ็ดไม่ใช่ท่านต้องปฏิเสธแต่แรกว่าหลักฐานไม่ครบ ผู้ขอเนี่ยต้องมาพร้อมคำสั่งศาลพระราชบัญญัติ แก้ไขประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่สิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมาตราแปดระบุชัดเจนครับ เกิดความเสียหายต่อภาษีประชาชนครับข้าราชการมาเยอะแยะเลย ถ้าเจ้าหน้าที่ที่ดินทำตามพระราชบัญญัติ ไม่รับคำขอเพราะว่าไม่มีคำสั่งศาล จบครับข้าราชการไม่ต้องเสียเงินภาษีประชาชนในมาวันนี้มันเกิดความเสียหายถือว่าเป็นการทุจริตต่อเวลาต่อเงินภาษีของประชาชนแล้วเราจะดำเนินการ ฟ้อง ดำเนินคดี ฝากถึงอธิบดีกรมที่ดินด้วยนะครับว่าลูกน้องของท่าน มีคนไปยื่นขอออกสคหนึ่ง เมื่อไม่กี่วันมานี้ ไม่ได้อ่านหรือว่าอ่านเข้าใจพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วแต่ เพราะอะไรมีเจตนาพิเศษหรือเปล่า ผม เป็นประชาชนคนหนึ่ง ผมจะไม่ยอมให้ ข้าราชการคนไหนซึ่งกินเงินเดือนภาษีของประชาชนเนี่ยเขามีหน้าที่ทำตามกฎหมาย เงินภาษีของพวกเราเนี่ยจะต้องมีค่าขอบคุณมากครับ